สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดาวพระเคราะห์นะ ตัวเลขทั้งหลาย การวิเคราะห์ดาว เมื่อคุณเรียนรู้เกี่ยวกับดาว เกี่ยวกับตัวเลขตรงนี้แล้ว คุณสามารถไปดู เลขในบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ หรือ คุณจะไปเรียนทางโหราศาสตร์7ตัว9ฐาน 7ตัว4ฐาน หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเลข คุณก็สามารถไปดูได้หมดเลย ทีนี้เราก็จะต้องมาเริ่มจากรู้เรื่องดาวกันก่อนเนาะ เรื่องดาวเรื่องตัวเลขนะ ดาวพระเคราะห์ทั้งหมดก็จะมี8ดวง ได้แก่ ดาวเลข1ดาวอาทิตย์นะ ถึงเลข8ถึงดาวราหู ทีนี้เราจะต้องมาแบ่งดาวแบ่งตัวเลขออกเป็น2ประเภท คือดาวศุภเคราะห์คือดาวที่ให้คุณทางบุญญฤทธิ์เป็นดาวกุศล แสดงถึงอิทธิพลในทางที่ดีนุ่มนวลให้พระคุณ ได้แก่ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวศุกร์ ประธานดาวศุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัส แล้วดาวบาปเคราะห์ก็จะให้คุณทางด้านอิทธิฤทธิ์ความเป็นอกุศล แสดงถึงอิทธิพลในทางร้าย บุมบาม หรือให้พระเดช ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวประธานบาปพระเคราะห์ก็คือดาวเสาร์ส่วนดาวเกตและดาวมฤตยูเป็นได้ทั้งศุภเคราะห์และบาปเคราะห์ มีทั้งให้คุณและให้โทษขึ้นอยู่กับดาวพระเคราะห์ที่มาสัมพันธ์ถึงกันนะ ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้กับดาวแต่ละดวงนะ เรียนรู้ดาวแต่ละดวง การกำเนิดของดาวตัวเลข แล้วก็ความสัมพันธ์คู่มิตรคู่ศัตรูเนาะ ก็จะมีเกี่ยวกับตำนานชาติเวรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาก็ดาวเสาร์เนาะ ดาวเสาร์เทพเจ้าแห่งความทุกข์ เจ้าแห่งการกสิกรรม วิตกจริต เก่า นาน ล่าช้า อุปสรรค ความขัดข้อง ก็จะมีตำนานต้นกำเนิดของดาวเสาร์ พระอิศวรเป็นผู้สร้างพระเสาร์ขึ้นมาจาก พยัคฆ์หรือเสือ เสือ10ตัว เสือ10ตัวนะคะ ไม่ใช่เสือ11ตัว ถ้าเสือ11ตัวอยู่ในไหน ลูกศิษย์ก็จะบอกว่า อ๋อ อยู่ในขวด <laughs> อันนี้คือเสือ10ตัว นะ พระอิศวรเป็นผู้สร้างพระเสาร์ขึ้นมาจาก พยัคฆ์หรือเสือ10ตัว เสือที่บำเพ็ญตบะแล้วหมดอายุไข พระอิศวรก็มาไล่เวทป่น ให้เป็นผง แล้วทรงเอาผ้า สี เรียกสีฟ้าดำ สีนิลน่ะ หรือสีม่วงเข้มอ่ะ สีนิลหรือสีม่วงเข้มก็ได้ ห่อแล้วพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นพระเสาร์เทวราชขึ้น มีพระวรกาย มีสีพระวรกายเป็นสีดำคล้ำ ทรงรัตนมณีนิล เป็นนิลพาพร วิมานที่สถิตเป็น สีแก้วมณี สีแก้วมณีนิล ทรงพยัคฆ์ เสือเป็นพาหนะ ดาวเสาร์ก็จะแทน ก็จะแทน ดาวเสาร์ก็จะแทนด้วยดาวเลข7นะ ดาวเลข7ก็เป็นดาวบาปเคราะห์นั่นแหละ ก็จะหมายถึงความอดทนต่อสู้ การสร้าง การสะสม หรือหลักทรัพย์ ความทุกข์ ความเก็บกด การพัดภาค คิดมาก ตนี นักวางแผน จริงจัง เขาบอกเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต วิตกกังวล มีความอดทนนะ มีความรับผิดชอบ ว่ารูปร่างสูงใหญ่ หรือผอมสูงก็ได้ ฟันจะงุ้ม ฟันงุ้ม มือเท้าใหญ่ เวลาเดิน ทอดน่องอ่ะ น่องอ่อน รูปร่างไม่งาม ไม่ เขาเรียก ไม่สมสัดส่วน ผิวจะดำ ผมหยิก กรามใหญ่ นะ แล้วก็ บางครั้งก็จะบอกว่า ริมฝีปากมักเผยอ หรือฟันเหยิน หรือฟันห่างก็ได้ รูปร่างจะบึกบึนนะ พูดจานี่เฉียบขาด ตรงไปตรงมา เขาบอกฝันผ่าซาก หรือไม่ค่อยพูดอ่ะ แต่ถ้าพูดขึ้นมาก็ โอ้ เจ็บ <laughs> ไม่พูดแต่พูดทีไรก็เจ็บ จะบอกว่าคิดมาก นะ ดาวเสาร์จะเป็นดาวที่คิดมาก ก็จะเกี่ยวข้องกับอะไร สัญลักษณ์รูปกาลบาตรูปกางเขนก็จะเชื่องช้านะ ดาวเสาร์นี่บอกชอบค้นคว้าวิตกกังวลเจ้าทุกข์โมโหก็บอกโมโหร้ายนะ มักระวังตัว ไม่ชอบฟุ้งเฟ้อ หรือเขาบอกน้ำนิ่งไหลลึก ก็ เขาบอกว่า จะประสบความสำเร็จนะดาวเสาร์ต้องใช้เวลานะหรือเขาเรียกว่าแทนพวกนักการเมืองก็ได้ ชาวนาชาวสวน กรรมกร ช่างก่อสร้างเขาบอกชาวนาชาวสวนกรรมกร ช่างก่อสร้าง แต่เขาบอกดาวเสาร์นี่คมในฝักนะ แต่เขาบอกว่า มักจะพยาบาทอ่ะ ก็บอกอะไร10 ปี10 ปีแก้แค้นก็ยังทันเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรสถานที่ก็เรียกว่าย่านสลัมสิ่งที่สกปรกเฉอะแฉะน้ำคำหรือทุ่งนาป่าเขา ถ้ำก็ได้ถ้ำที่เงียบสงบ ที่ทิ้งขยะ สุสาน น้ำคลำของเก่าโบราณ กรมป่าไม้กรมที่ดินกรมโยธา กรมธรณีวิทยา นะหรือคณะโบราณคดี กระทรวงเกษตรอุตสาหกรรมก็ได้ ทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ธาตุไฟเขาบอกธาตุไฟไฟสุมขอน ไฟที่ให้พลังงานแบบเขาเรียกว่า แบบเผาอะค่อยๆสุมค่อยๆสุมนะ เขาเรียกไฟสุมขอนเนาะ ดาวคู่มิตร ก็จะเป็นมิตรกับ7ก็จะเป็นมิตรกับดาวราหูเลข8จะเป็นศัตรูกับดาวศุกร์นะจะเป็นศัตรูกับดาวศุกร์ ก็จะมี ตำนานนิทานชาติเวรของดาวเสาร์เนาะ ก็ เรื่อง งู หมองูกับหมองูอารัมพายกับ พญานาคภูริทัต หมองูก็คือเลข3พญานาคก็คือเลข7ในกาลปางก่อนพระอังคารเกิดเป็นหมองูมีนามว่าอารัมพายพระเสาร์เกิดเป็นพญานาคมีนามว่าภูริทัตหมองูได้จับพญานาค พาเดินทางตะเวนไปแสดงให้คนดูจนร่างกายบอบช้ำทนทุกเวทนาอย่างแสนสาหัส ตำนานเรื่องนี้ก็บ่งบอกถึงดาวสัมพันธ์คู่นี้ว่า เมื่อเลข3คือดาวอังคารเลข3เจอเลข7น่ะ37ก็จะเป็นคู่ศัตรู37ที่คู่ศัตรู พระอังคารเลข3มาเจอเลข7คือเจอดาวเสาร์เลข7ก็จะเกิดความทุกข์ความเดือดร้อน ถูกควบคุมกักขัง พลัดพรากจากถิ่นฐานที่อยู่อาศัย เดินทางไกลไม่ดีจะมีอุปสรรค เกิดโทษ ถ้าพระเสาร์คือเลข7จรมาเจออังคารคือ73ก็จะถูกเคืองแค้น ถูกกล่าวหา เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานหรือที่อยู่อาศัยก็ได้ นะ6เลข7เลข7โทษทีเมื่อกี้พูดผิดคือเลข7ก็จะเป็น คู่มิตรดาว7เป็นคู่มิตรกับดาวราหูอันนี้เขาเรียกว่า คู่นักเลง คู่นักเลงนะโทษทุกทายเสามัวเมาทายราหูดาวคู่นี้เขาบอกว่าไม่ยอมเชื่ออะไรใครง่ายๆเป็นดาวคู่ดื้อรั้น เขาเรียกคู่แสบซ่าคู่ท้าตะลุยชอบเอาชนะชอบเป็นหัวหน้าคนโดยเฉพาะหัวหน้าอันธพาล นะแสดงความเป็นเจ้าชู้ แบบค่อนข้างเขมือบค่อยๆเขมือบชอบสมาคมกับคนทุกระดับชั้นน่ะลูกน้องจะรักใคร่เพื่อนฝูงมากนะ ยกย่องให้เป็นใหญ่เขาบอกลูกน้องเพื่อนฝูงจะยกย่องอ่ะ ให้เป็นใหญ่ เรียกว่าคู่แห่งเจ้านักเลงนะ ถ้ามีเรื่องหนี้สินชู้สาวแอบแฝงคดีฟาร์มเล่ห์เหลี่ยมก็ได้เนี่ยดาวคู่นี้ก็จะเกี่ยวข้อง กันเนาะ ทีนี้ ดาว7ก็จะเป็นศัตรูกับดาว6นะก็เรียกว่า คู่หวานอมขมกลืนนั่นละคู่ปะทะแหลก นะคู่ทำให้เสียหายหรือเป็นม่ายก็ได้คู่นี้ คู่ที่หาคู่ยากหรือทำงานหนัก หรือเขาเรียกคู่ม่าย เกี่ยวกับสีของดาว7ดาว7ก็จะเป็นสีอะไรสีดำ สีน้ำเงินเข้มม่วงหรือสีหม่นทุกชนิด อัญมณี นิล หรือพลอยสีเข้มเกือบดำ เหล็กไหล ถ้าสัตว์เขาบอกว่านาคนาม งูสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ที่มีสีดำ ถ้ารสชาติเขาบอกว่ารสเปรี้ยวรสเปรี้ยว อวัยวะหรือโรคภัยก็จะเกี่ยวกระดูกทั้งหลาย หัวเข่า โครงกระดูก กระดูกหรือข้อทั้งหมด เส้นประสาทกระดูกอ่อน ฟัน ลำไส้หลอดลม ตับ ไต ไขสันหลัง นะ โรคซึมเศร้า โรคประสาท โรคผิวหนัง โรคหวัด ปวดตามข้อกระดูก ระบบประสาทสมอง ลำไส้ มักเครียด โรคมักเรื้อรัง ป่วยนาน ระวังสายตา ระบบขับถ่ายหรือภูมิแพ้ โรคคนแก่ ก็ถ้าเกี่ยวกับพืชผักผลไม้จะเกี่ยวกับทุเรียน น้อยนา ขนุน มะนาว ขี้เหล็ก มะกรูด สะเดา ผักขมทุกชนิด ของหมักดองทุกชนิด ของที่มีกระดูก ของที่มีกระดูก เช่น อะไร ต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูก็ได้ หมูทอดกระเทียม อย่างเนี้ย แล้วก็ ถ้าด้านดี ด้านดีก็จะบอกว่ามีความอดทน มีมานะ พยายาม รอบคอบ เป็นคนเอาการเอางานหนักแน่นอดทน สมถะ สุขุมเยือกเย็น เป็นผู้ใหญ่ มีความละเอียดถี่ถ้วน ระมัดระวัง รักสงบ จะหมายถึง ถ้าด้านดีก็จะหมายถึงความมั่นคง ความมั่นคง ที่ดิน เกี่ยวกับข้อกับที่ดิน หนักเอาเบาสู้นะ แต่ถ้าเป็นด้านเสียเขาบอกว่าโทษทุกข์นะ โทษทุกข์ไทยเสา หมายถึงความทุกข์ ความโศก มักมีอุปสรรค เป็นคนคิดมาก วิตก ฟุ้งซ่าน เย็นชา หรือเจ้าทุกข์ หรือจู้จี้จุกจิก ย้ำคิดย้ำทำ ย้ำคิดย้ำทำ อาฆาตพยาบาท อาฆาตพยาบาท แล้วเขาเรียกว่าคนอมทุกข์นั่นแหละ ตนี <coughs> ขอโทษค่ะ ตนีขี้เหนียวล่ะ แล้วถ้าเป็นเชื้อชาติเกี่ยวกับเชื้อชาติประเทศ ก็จะเป็นประเทศ อินเดีย ซาอุ ซาอุ นิโก แขก พม่า นะ ก็จะมีพระประจำวันของวันเสาร์ก็คือพระปางนาคปก คาถาสวดพระคาถาประจำวันของวันเสาร์นะ โสมานะกาลิธาโท 10 จบตามกำลัง นะวันนี้ก็ จบ นะแค่นี้ก่อนนะ ดาวเสาร์จบแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เป็นดาว อะไรดาวราหูเนาะ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะมีความสุขสดชื่นนะสมหวังจิตใจเบิกบานร่ำรวย นะสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามของอาจารย์แม่ด้วยนะคะ